สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในรีวิวคลิปนี้นะคะ วันนี้วรดาผ้าคามจะมาขอรีวิว นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะได้สินค้ามาใหม่สวยงามมากเลยค่ะ ก็วันนี้จะขอเป็นรีวิวผ้าถุงนะคะ ผ้าชิ้นนะคะ ที่ไปตัดผ้าถุงนะคะเขาเรียกผ้าชิ้นนะคะ ผ้าผืนนะคะ ผ้าผืนนะคะ ค่ะง่ายๆวรดาตาทิพย์หรือวรดาผ้าคามเปิดทำ YouTube ช่องใหม่นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ชาว FC ทุกท่านที่เก่งแล้ว มีเพื่อนฝูงเยอะๆ มีสายงานเยอะๆก็ ขอให้ ดูแลหรือว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะวรดาผ้าคามนะจ๊ะ เปิด YouTube ใหม่ ขายผ้าอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะ ตลาดสมเกียรติแถวหน้าเทศบาลจังหวัดสกลนครวันนี้ก็ขอรีวิวเลยนะคะ วันนี้ได้ผ้าชุดใหม่มานะคะ ชุดใหม่นี่ชุดใหม่ล่าสุดชุดใหญ่นะคะ สวยลายสะเก็ดคำนะคะ ในราคาพิเศษนะคะไม่แพงค่ะ ใน YouTube ค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ สนใจติดต่อได้วรดาผ้าคามหรือจ่อยจ๋านะคะ เรียกจ่อยจ๋าก็ได้นะคะ สนใจก็โทรถามติดตามได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนี่คือผ้าสะเก็ดคำนะคะลายนี้ ผ้าชุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าชุดเช่นกันนะคะ ผ้าชุดค่ะ ผ้าชุดนี่สวยงามมากค่ะคำว่าผ้าชุดคือผ้า4 เมตรนะคะ ผ้าพื้น4 เมตร ผ้าสี4 เมตร ราคามิตรภาพนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็โทร ติดต่อถ้าเอาไปขายก็โอเค คุยหลังไมค์ได้นะคะ อันนี้ผ้าชุดเหมือนกันนะคะ ผ่านไป2ชุดสวยงามนะคะ และต่อด้วยอันนี้เป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผืนเดียว ผ้าถุงผืนเดียวตัวนี้จะเป็นของ ลายที่กำลัง เป็นที่สนอกสนใจของประชาชนชาวไทยนะคะ เป็นลายของฝ้ายหญิง สุริวรรณวลีรัตน์นะคะ นี่ค่ะ ลายขอค่ะ เรียกสั้นๆ คือลายขอลายตัว S นะคะ ลายตัว S สวยงามมากนะคะ นะคะ ช่วงนี้ยังมีของอยู่แต่ก็ยากยากเผื่อจะได้มาสักผืนช่วงนี้ก็มีไม่เยอะนะคะ
ยังไม่มี
มีไม่เยอะสนใจก็ติดต่อวรดาผ้าคามนะคะ มีค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะเบอร์โทรมีให้ข้างบนนะคะ นะคะ อันนี้เป็นผ้าผืนนะคะ ยาว2 เมตร หน้ากว้าง1 เมตรนะคะ อันนี้คือผ้าผืน ผ้าชิ้นนะคะ เรียกว่าผ้าชิ้นนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ลายเอสเหมือนกันนะคะ ลายเอสนี่ก็หายาก ทอแต่ละครั้งก็ได้ไม่กี่ผืนนะคะ สวยงามลายหายากค่ะ นี่ค่ะนะคะ โชว์นะคะสวยค่ะขอบคุณค่ะ นี่ ต่อไปเป็นผ้าสีสกอร์นะคะสีสกอร์เหมาะสมกับทั้งสปายของคนแก่หรือกระโปรงของวัยรุ่นได้นะคะสวยงาม สนใจลายนะคะโอเคผ่านไปค่ะ อีกหนึ่งลายอันนี้ก็ลายใหม่ล่าสุดนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามตามเนื้อผ้าสวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนี่ค่ะ ลายนี้ค่ะทางพื้นนะคะในข้างบนสวยค่ะนางแบบก็รู้สึกตุ้ยนุ้ยนิดหนึ่งนะคะโอเคนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ แล้วมีลายครึ่งท่อนนะคะอันนี้เรียกว่าลายครึ่งท่อนนะคะ จะมีลายด้วย มีลายครึ่งท่อนค่ะ ตัดได้เสื้อก็ได้นะคะตัวนี้ลายนี้ตัดได้ทั้งเสื้อทั้งสปายและกระโปรง ทรงทวิตนะคะเสื้อผู้ชายก็ได้นะคะสีพื้นแล้วก็สีลายตัดตกแต่งได้นะคะตัวนี้นะคะสวยงามมากค่ะ กระดิ่งสิ นี่จ้ะอันนี้ก็อีกลายหนึ่งนะคะ หนึ่งลายนะคะสวยงาม เพราะเราขอเป็นรีวิว ผ้าพื้นนี่แหละค่ะผ้าถุงเขาเรียกเนาะผ้าชิ้นแหละค่ะเรียกกันง่ายๆคือบ้านเฮากะ ผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นเอาไปตัดเสื้อก็ได้นะคะเนาะเอิ้นบ้านเฮาก็คือผ้าสิ้นเนาะผ้าสิ้นง่ายๆค่ะอันเขาบอกเล่าน้ำในเนาะค่ะคนลาวคนลาวคนอีสานบ้านเฮาเด้อ บ้านเฮาบ้านเดียวกัน อีสานบ้านเฮาคนอีสานแต่กำเนิดคนไทยแท้ไทยลาวพร้อมเด้อค่ะลาวอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ จ้อยจ๋าเป็นคนลาวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถิ่นกำเนิดก็อยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเนาะเป็นคนลาวค่ะ ไทยลาวอุดรเนาะคนอื่นเนาะอุดร ปัจจุบันกับคนโอนให้ไปเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วค่ะแต่มาเติบโตใหญ่ที่จังหวัดสกลนครเนาะค่ะมาได้ลูกได้ผัวอยู่พี่แหละค่ะได้เดี๋ยวนี้ผัวก็ตายแล้วค่ะอยู่กับลูกกับหลาน ก็ได้ไผได้เคยหมดแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันเป็นอาชีพของเฮาเคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะการค้าการขายกะ เฮ็ดนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเฮาสิเบิดแฮงเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะลายใหญ่งามงามอีหลีค่ะลายนี้เอ้าผ่านไปเนาะค่ะเนาะ ลายนี้นะคะมันออกสีน้ำเงินเขาจะเอิ้นสีน้ำเงินน้ำทะเลเนาะจ้ะเนาะ สีน้ำเงินน้ำทะเลนี่แม่ค่ะจะไม่งามค่ะพ่อแม่พี่น้อง ราคานี่บ่แพง เป็นกันเองมิตรภาพรถเด้อค่ะเด้อสนใจถ้าโทรถามได้เบอร์โทรบอนนี่วรดาผ้าครามนะจ๊ะ โอเค งามงามพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอยากเป็นสาวอีกเด้เนาะค่ะเนาะ จะไม่งาม ก็เป็นกะงามเนาะวรดาใส่กะงามงามค่ะเป็นคุณย่าคุณยายเหรอเด้ค่ะนี่เป็นคุณย่าไปได้เป็นทั้งคุณย่าได้ทั้งคุณยายเหรอเด้ค่ะนี่ค่ะได้ไผ่ได้เคยหมดเหรอเด้อค่ะเด้อ เห็นว่าจังสี่กระเดยเนาะ เพิ่นได้เฮาก็ได้คือกันดีใจเด้ได้ใครได้เคยมีลูกสะใภ้มีลูกเขยก็เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อจ้าเด้ออันนี้ก็ลายหนึ่งเนาะนี่ลายหนึ่ง นี่ครึ่งท่อนคือกันค่ะเขาเอิ้นท่อนอันนี้สองสกอผ้าเข็นมือเด้อค่ะเด้อสองสกอเข็นมืองามอีหลีค่ะงามผ้าของจ้อยจ๋านี่จะเป็นผ้าคัดเกรด A ทั้งหมดเลยค่ะบ่ได้แม่นมีเด้อค่ะ A B C บ่ A อย่างเดียวเด้อจ้ะโอเค สุดๆเอิ้นภาษาอังกฤษก็ very good สุดยอดนะคะเนาะสุดยอด very good จ้ะ
6 นาทีแล้วยังว่า7 นาทีแล้ว
ฮะ ฮะ
7 นาทีแล้ว
ไม่เป็นไร นี่ค่ะนี่เด้อนี่ลายสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ลายปลาฉลามเนาะค่ะเนาะปลาฉลามสวยงามค่ะสวยอีหลีเลยค่ะ ตักชุดแซกลงลายนี่ก็งามงามค่ะอีหลีค่ะเอาโอเคในคลิปนี้ก็รีวิวไปหลายเติบแล้วเด้อค่ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามติดชมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาในเด้อค่ะเด้อขอฝากน้องไม้ YouTube ด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณค่ะคลิปหน้าสิมารีวิวของงามๆสวยๆถูกๆสนใจก็ติดตามและโทรถามได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามและอุดหนุนตลอดมาเด้อค่ะเด้อที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ได้ขอบคุณค่ะ